กลับมาที่อาจารย์หมอปุณฑริก ตะกี้อาจารย์ทิ้งท้ายว่า คือจะนอนอย่างไรก็เถอะ แต่ว่าเราต้องให้อยู่ในระดับของการนอนดีให้ได้ การนอนดีคืออะไรคะ?
คือจริงๆปัจจุบันนี้นะคะ เวลาพูดถึงการนอนนะคะ อย่างที่บอกว่าการนอนของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน นอกจากจำนวนชั่วโมงที่แตกต่างกันแล้วที่แต่ละคนมีความต้องการทางร่างกายที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือเรื่องของช่วงเวลาในการนอนนะคะ ธรรมชาติของแต่ละคนเนี่ยจะมีช่วงเวลาการนอนไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่อาจารย์วิมลรัตน์เล่าไปเมื่อกี้ว่าในช่วงวัยรุ่นนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงของการพัฒนาตามวัยของเขาอะค่ะ ที่เขาจะนอนดึกตื่นสายนะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นกับช่วงเวลานอนเดิมที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นของเฉพาะตัวของแต่ละคนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
คือถ้าแบ่งง่ายๆเราก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มที่นอนเร็วตื่นเช้านะคะ แล้วก็กลุ่มที่กลางๆนะคะ คือนอนประมาณสัก สามสี่ ทุ่มนะคะ แล้วก็ตื่นประมาณตีห้าหกโมงเช้าแถวๆนี้นะคะ หรือกลุ่มที่นอนดึกนะคะ หรือเหมือนนกฮูกอะไรเงี้ยค่ะ ที่นอนได้หลังเที่ยงคืน แล้วก็ไปตื่นสายเอานะคะ ทีนี้ทั้งกลุ่มแรกกลุ่มที่สอง แล้วก็กลุ่มสามเนี่ย คือในแต่ละช่วงวัยของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีการพัฒนาการของนาฬิกาชีวิตที่เปลี่ยนไปตามวัยด้วย ก็คือช่วงวัยรุ่นเนี่ยทุกคนเนี่ยจะดีเลย์ออก คือก็จะถอยออกหมดเลย ต่อให้เป็นคนที่เคยนอนเร็วมาก่อนเนี่ย ช่วงวัยรุ่นก็จะไปนอนได้สายขึ้นนะคะ อาจจะเป็นแบบ สามสี่ ทุ่ม ห้าทุ่มนะคะ ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มคนที่นอนดึกอยู่แล้ว เช่นเป็นคนนอนหลังเที่ยงคืนเนี่ย ช่วงวัยรุ่นบางคนเนี่ยใกล้เช้าเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเด็กๆเหล่านี้เนี่ยต้องตื่นไปโรงเรียนตอนเช้านะคะ ก็จะทำให้เขาอดนอน
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ไปหลับในช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้การนอนที่มีคุณภาพเนี่ยก็คือนอนตามจำนวนชั่วโมงของเราที่เราต้องการ แล้วก็ตามไทม์ไลน์หรือว่าช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาของเราด้วยอะค่ะ ทีนี้วัดได้ยังไงว่า
ค่ะ
เอ่อ อันเนี้ยคือเหมาะกับเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่านอนได้ด้วยจำนวนชั่วโมงประมาณคร่าวๆนะคะ
อา
อย่างเช่นคิดค่าเฉลี่ยประมาณสักสอง สองสัปดาห์ แล้วก็ได้ค่าเฉลี่ยการนอนอยู่ประมาณอยู่ใน เรนจ์ ที่ปกติ เช่น หกถึงสิบ ชั่วโมงในวัยผู้ใหญ่ เอ่อ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงในวัยรุ่นนะคะ ก็อันนี้ก็คืออยู่ในหารค่าเฉลี่ยออกมาแล้ว พบว่าอยู่ใน เรนจ์ ประมาณนี้ก็แล้วก็ไม่มีอาการง่วงนอนกลางวันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการนอนที่
ค่ะ
เอ่อ เพียงพอแล้ว แล้วก็เหมาะสมกับร่างกายเราค่ะ
ค่ะ สังเกตว่าถ้าตอนที่เราเป็นวัยรุ่นน่ะค่ะ แม้ว่ามันจะนานแล้ว แต่ยังพอจำ ได้ <chuckles> ตอนเป็นวัยรุ่นน่ะ โอ้โฮ เราอดนอนแบบไม่มีปัญหาเลยนะคะคุณหมอ บางทีเราทำงานคร่ำเคร่งต้องส่งงานอาจารย์ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ต้องลอกการบ้านเพื่อน อย่างเงี้ย เราก็จะอดนอน
ใช่
<chuckles> นะคะ แต่ว่า เอ่อ แล้วบางทีเราก็แบบตื่นแบบสาย ๆ ตื่นเที่ยง ตื่น สิบเอ็ด โมง อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ว่าพอเป็นผู้ใหญ่ อย่างเงี้ย หลายคนบอกว่า โอ้โฮ พออายุเข้าสู่เลข สาม เลข สี่ เนี่ย อดนอนไม่ได้แล้ว คือถ้าเมื่อไหร่อดนอนปุ๊บอะ รู้สึกเลยว่าสมองมันจะเบลอ ๆ อ๊อง ๆ ไปเลย
ค่ะ
อันนี้มันเป็นอย่าง อย่างตามที่คุณหมอปุณฑริกอธิบายใช่ไหมคะว่า ช่วงวัยเราอะมันมี มันมีผลด้วย
คือการนอนเนี่ยค่ะ ก็คือเขาก็เป็น เอ่อ เป็นฟังก์ชันหนึ่ง เป็นหน้าที่หนึ่งของร่างกายนะคะ เพราะงั้นจริง ๆ แล้ว
ค่ะ
ก็มักจะบอกว่าการนอนเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามอายุนะคะ ก็คือยิ่งเราอายุมากขึ้นนะคะ เราจะหลับลึกได้ลดลง แล้วเราก็จะมีโอกาสตื่นกลางดึกได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ บางคนเนี่ยบอกว่า เออ สมัยวัยรุ่นนะคะ หรือว่าสมัยเป็น ยัง ยังเริ่มทำงานใหม่ ๆ ก็ทำตัวแบบเนี้ยค่ะ ก็อดนอน นอนไม่เป็นเวล่ำเวลาแบบนี้ หรือว่ามีการทำงานเปลี่ยนกะได้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พออายุมากขึ้นนะคะ สามสิบสี่สิบ เนี่ย ทำไมทำแบบเดิมถึงมีปัญหานะคะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าการนอนของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการทำแบบเดิมจึงไม่ได้ผลแบบเดิมอีกต่อไปค่ะ
ค่ะคุณหมอคะ
เพราะงั้นก็ต้อง ค่ะ
ตะกี้คุณหมอพูดถึงหลับลึก อา อธิบายตรงนี้นิดหนึ่ง หลับลึก หลับตื้น หลับฝัน มีอะไรอีกคะ?
ก็จะ เชอ ถ้าแบ่งคร่าว ๆ นะคะ เราก็จะแบ่งเป็นหลับลึก
ค่ะ
หลับตื้น หลับฝันค่ะ เอ่อ แต่ถ้าจริง
ค่ะสามสามฟังก์ชันเนี้ย
ๆแล้ว
มันมีผลอะไรคะ?
เอ่อ คือในแต่ละฟังก์ชันเนี่ย การหลับตื้นจริง ๆ เนี่ยจะมีประมาณสักใน หนึ่ง คืนเนี่ยค่ะ เราจะหลับตื้นอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจเวลาใครใส่นาฬิกาแล้วก็วัดว่า เออ หลับตื้น ทำไมเยอะจัง ทำไมหลับลึก ลึก หลับลึกน้อยนะคะ อันนี้คือปกตินะคะ ปกติหลับตื้นเนี่ยเราจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ หลับลึกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของการนอน และที่เหลือก็คือเป็นการหลับฝันนะคะ เอ่อ แต่ละหน้าที่ของการ ในแต่ละระยะของการนอนนะคะ มีความสำคัญแตกต่างกัน อย่างเช่น ระยะหลับฝันนะคะ ก็จะเป็นในระยะที่เขาช่วยในเรื่องของการเก็บความจำระยะสั้น เป็นความจำระยะยาวนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของการจัดการอารมณ์ที่บางทีเราจัดการไม่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ความเครียดหรือว่าอารมณ์ที่มันตึงเครียดมากๆในช่วงกลางวัน แล้วเหมือนเราจัดการไม่ได้ บางทีเราก็จะสังเกตว่าวันไหนเครียดๆ วันนั้นอาจจะฝันเยอะขึ้นนะคะ เอ่อ ถ้าในช่วงของการหลับลึก
ค่ะ
การหลับลึกเป็นช่วงที่ เอ่อ ระบบน้ำเหลืองทำงานในร่างกายเนี่ยดีมากๆนะคะ ระบบน้ำเหลืองเขาเหมือนรถเก็บขยะนะคะ เขาก็จะทำงานเคลียร์ของเสียต่างๆออกจากร่างกายนะคะ เพราะงั้นการหลับลึกเนี่ยจึงเป็นช่วงที่ เอ่อ เป็นการฟื้นฟูในระดับร่างกายนะคะ ส่วนระยะหลับตื้นจริงๆก็สำคัญกับเรื่องของการความจำบางอย่างเช่นกันนะคะ อย่างเช่นความจำในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ การขยับร่างกายอะค่ะ เช่นแบบ เอ่อ วันนี้ไปเรียนอิเล็กโทนมานะคะ หรือวันนี้ไปเรียนกีฬาบางประเภทเล่นเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราพบว่าพวก เอ่อ การขี่จักรยานหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ มันจะถูก memorize เข้าไป ถูก memory เข้าไปในระยะนี้อะค่ะของการหลับ เพราะงั้นแต่ละระยะก็มีความสำคัญของเขาค่ะ
ค่ะ ได้ยินว่า การนอน ซึ่ง ซึ่งในแต่ละระยะมันมีความสำคัญกับ กับสมองด้วยไหมคะอาจารย์?
ก็แต่ละระยะก็มีความสำคัญกับสมองเท่า ๆ กัน ไม่มีอะไรสำคัญกว่ากันนะคะคือทุก
ไม่มีอะไรที่สำคัญกว่ากัน
ไม่มีค่ะ
อะค่ะ นะคะ แล้วมัน มันก็ควรจะต้องมีทั้ง สาม ฟังก์ชันด้วยหรือเปล่าคะ?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาพบว่า
นะคะ
มีการทดลองอันหนึ่งอะค่ะ ที่เขา เอ่อ ทำในหนูทดลองอะค่ะ เขาเอาเอ่อ
ค่ะ
หนูทดลองมาทำลายสมองส่วนที่ เอ่อ ทำให้หลับฝันน่ะค่ะ แล้วเขาพบว่าหนูอะอยู่ได้ประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบ วันค่ะ มันตายนะคะแต่ในขณะที่หนูที่ถูก
ค่ะ
เอ่อ ทำให้ไม่เข้าสู่การหลับลึกเลยเนี่ย ก็อยู่ได้ประมาณสัก สิบสี่ วัน เพราะงั้นจริง ๆ แล้วดูเหมือนกับว่าไม่ ไม่ได้มีอะไรสำคัญกว่าอะไร การหลับลึกก็สำคัญ การหลับฝันก็สำคัญนะคะ
มองชีวิต มีชีวา ที่สบายดี สี่สิบห้า พลัส สนับสนุนโดย กรมสุขภาพจิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ